จะมีใครบ้างงาน Star Trophy Tour in Hanoi หรือ ASEAN Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสี่ Trophy Tour วันนี้ค่ะ WRN Sport จะมาอัปเดตให้ค่ะ การแข่งขันชิงถ้วยรางวัลทองคำอันโด่งดัง ที่จะเดินทางไปทั่วเมืองหลวงต่างๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อเตรียมการสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์ระดับภูมิภาคที่ทุกคนต่างตั้งตารอในปีนี้ที่จะเกิดขึ้นกับการแข่งขัน ASEAN Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ โดยการแข่งขันรอบสุดท้ายที่จัดให้มีขึ้นณกรุงฮานอยเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ASEAN Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสี่ Trophy Tour in Hanoi ได้ตำนานของเวียดนามอย่างซุงฮงซันและเทคบาวคัน มาเป็นแขกพิเศษใน Trophy Tour ที่จัดขึ้นในครั้งนี้ที่การ์เด้นคอร์ตศูนย์การค้าอีออนมอลล์ฮาซัน โดยงานมีขึ้นตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกาถึง สิบเจ็ด นาฬิกานอกจากนี้ค่ะยังมีการแสดงฮิปฮอปซึ่งเปิดให้บุคคลทั่วไปได้เข้าชมฟรีอีกด้วยค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN